เกษตร 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
ตอนที่เราเดินทางเข้ามาที่สวนครูอำนาจเนี่ยนะครับเราเห็นคลองส่งน้ำตลอดทางเลยนะครับครูอำนาจครับ ที่เนี่ย สวนของครูอำนาจเนี่ยสวนลำไยเนี่ย ต้องการปริมาณน้ำมากไหมครับ
ต้องการมากครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาวแล้วเรามีอ่างเก็บน้ำพระพุทธนะครับฝั่งนี้คือฝั่งขวาที่ระบบคลองส่งน้ำเข้ามาผมเองก็เป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเป็นรองประธานนะฮะของบริหารจัดการน้ำเราจะมีเวรเป็นช่วงๆระยะแรกเนี่ยมาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสัก7
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
กิโลนะครับก็ใช้วันอังคารวันพุธ
อืม อืม
นะฮะก็เป็นตอนจนตลอดไป29 กิโลในฝั่งขวาเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ต้องการใช้น้ำมากครับ
อืม
ปีไหนที่ไม่นี่เราก็ไปประสานกับทางกรมชลประทานหรือว่าหน่วยราชการที่จะมาบริหารเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งน้ำ นะครับแต่ถามว่าใช้มากไหมมากครับ
แล้วถ้ามันแล้งๆมากๆอย่างเงี้ยหน่วยราชการเขาช่วยเรายังไงอะไปประสานกับเขาเนี่ยเขาช่วยเรายังไง
เกี่ยวกับเรื่องของขุดสระหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่เฉพาะอย่างนี้นะฮะตอนนี้วันที่25
อ๋อ
26 27 เดือนนี้เราจะ
อืม
เชิญ วิทยากรจากทาง อุบลราชธานีมาทำธนาคารน้ำตอนนี้กำลังจะทำแหล่งที่จะเอาน้ำฝนกลับคืนเข้าไปใต้ดินนะครับ
ฮะอ๋อผมเคยเห็นแต่แบบเอาน้ำจากใต้ดินมาใช้จากบาดาลมาใช้แต่อันนี้คือเราเอาน้ำลงไปใต้ดินไป
จะเอากลับไปที่ไว้ที่ใต้ดินนะฮะโดยเฉพาะต้องดูสถานที่ด้วยครับว่าแหล่งน้ำมาทางไหนแล้วกลับเข้าไปแล้วน้ำมันก็จะดีขึ้นธนาคารน้ำครับ
อ๋อถึงเรียกว่าธนาคารน้ำเพราะว่าเอาน้ำไปฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
แล้วก็ถึงเวลาเราก็ไปเบิกมาเขามีดอกเบี้ยให้เราไหม
<laughs> ครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะที่นี่เนี่ยครับมันมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีมากครับ
อืม
คือถึงเวรใครอะไรใครแล้วก็ ผมเองในนามของ นายกสมาคมเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันขุดสระน้ำเป็นไม่ใช่เฉพาะที่มีแล้วพอใช้ไปดูดมาอย่างนั้นแต่ทุกคนควรมีสระน้ำของตัวเองจะเห็นของผมเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
ทั้งระบบทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่ที่ประมาณ20ไร่เศษนะครับแหล่งน้ำที่กักเก็บไว้
หมายความว่าเป็น อะไรนะ
เป็นที่กักเก็บ
เป็นแหล่งสำหรับกักเก็บน้ำครับ
ก็คือเป็นสระเป็นบ่อเป็น
ของส่วนตัว
เป็นสระครับ
เป็น
อะไรอย่าง
เป็นสระ
สระน้ำ
นี้เลยเหรอ
ครับ
ไว้ใช้ของเราไว้ใช้ด้วยเลย
ยี่สิบ 20กว่าไร่เหรอ
ครับแต่ว่ามีแหล่งต่างๆอย่างตรงนี้อยู่ก็ประมาณ3ไร่เศษแต่ยังมีกระจายไปที่แปลงต่างๆอีกด้วยครับ
เราจะกระจายไปตาม
โอ้
ครับ
แล้วการบริหารจัดการตรงนี้ทำยังไงน้องฟุก
คืออย่างแรกคือตอนที่เรา
เรื่องน้ำอ่ะ
แม้ว่าเราจะอยู่ใกล้คลองส่งน้ำนะครับ
อืม
คือเราก็ต้องมีสระเอาไว้
อืม
ก็คือมันจะมีอย่างแรกเลยเขาจะมีเวรให้เราวันจันทร์วันอังคาร
คืออะไรเวรอะไร
เวรให้สามารถที่จะเอาน้ำจากคลองส่งน้ำเข้าสระเราได้ครับ
ครับ อ๋อหมายความว่าวันจันทร์
วันจันทร์วันเวรัเรานะ
ม นอยู่ตรงไหน
คิวเอาน้ำเข้าสระของเรา
คิวฉันนะ ดูดเลย
ครับ
มาว่าใส่ไว้สระ
ลักน้ำฮะลักน้ำเข้ามา
ลัก
ลักน้ำเข้ามา
เก็บน้ำครับ
น้ำเข้ามาเดี๋ยวลักน้ำ เหมือนขโมยไงไม่รู้
ใช้
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
การลักน้ำครับ
<laughs>
เหมือนการลักน้ำนะ
ครับก็คือแล้วก็คือพอถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย
แล้ว อืม
ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรามีฝนช่วยแต่พอในหน้าแล้ง
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราไม่รู้จักการวางแผน
ครับ
กว่าจะสิ้นสุดหน้าฝนเนี่ย
อืม
พอสิ้นสุดหน้าฝนดันน้ำเรามีไม่เพียงพอ
อืม อืม
ต่อแปลงอันนี้เราจะเกิดปัญหาว่าเราไม่มีน้ำลดใช้เราก็คือมีการจัดการในสวนด้วย
อืม อืม
การจัดการใหญ่ก็คือเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำในการไปถึงแต่ละกิโลเมตรแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยจะมีเวรวันไหนแต่ของเราก็ต้องจัดการในสวนเองเหมือนกัน
ครับ อาจารย์การจัดการในสวนของเราอะ ทำยังไง
จัดการในสวนก็คือเราก็มีช่วงกักเก็บของเรา
อา
เราพอจะดูปริมาณน้ำในพูดง่ายๆเลยว่าเราต้องมีเต็มตลอด
อา
พอจะหมดฝนเนี่ยเราต้องมีเต็ม
อา
เพื่อตอนช่วงไม่มีฝนเราจะนำน้ำตอนนั้นมาใช้ลด
อา
ผลผลิตของเรา
ที่นี่เราใช้ระบบอะไรในการ จ่ายน้ำให้พืช ให้ลำไยเราอะ
เริ่มต้นตอนนั้นไม่มีไฟฟ้าเข้ายังไม่มีไฟฟ้า
เออไม่มี
เป็นใช้เครื่องยนต์ครับเป็นใช้ระบบน้ำมัน
เติมน้ำมัน
เป็นน้ำมัน
อาแล้วไง
ก็เป็นใช้2เครื่อง6สูบ
6สูบ
2ตัวเครื่องเพื่อที่จะขับดูแลทั้งแปลงได้ทั้งหมด
ฮะเครื่อง6สูบเลยเหรอ
ใช่ครับ2ตัว
2ตัว
ครับ
12สูบ เดี๋ยวเครื่อง6สูบนี่ถ้ารถยนต์ธรรมดามัน4สูบ
ครับ
รถเก๋งทั่วๆไป
นี่ก็คือต้องเป็นรถใหญ่นะครับ
รถประมาณไหน
รถบรรทุก 6ล้อ
6ล้อ
รถรับส่งนักเรียนอะไรเงี้ยครับ
รถบัส
ครับ
6สูบ2ตัว
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือช่วงเป็นช่วงแรกที่เราใช้น้ำมันใช่ไหม
ที่เริ่มต้นมาเลยครับ
เออแล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นพอการไฟฟ้าเริ่มขยายไฟเข้ามา ในบริเวณที่เราใกล้เคียง
ครับ
แสดงว่าแถวนี้ไม่มีไฟอะไรอย่างนั้นยังไงต่อ
คือการไฟฟ้าขยายไฟเข้ามาเราก็
อ่า
มันใกล้เคียงกับเราเราก็ใช้ ขยายส่วนต่อเข้ามา
ครับ
ในบริเวณนี้
อืม
ทำให้เราได้มีไฟฟ้า เพราะปกติในบ้านนี่ ในบ้านคนงานเนี่ยไม่มีไฟฟ้าไม่มีใดๆเลยก็เป็น
อืม อ๋อ เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้า
ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าเลยครับ
ใช้น้ำมัน
ครับ
พอไฟเข้า
ไฟเข้ามาเราก็เริ่มเดินระบบไฟฟ้าเข้ามาเริ่มเปลี่ยนระบบ
ใช้ เดิน ใช้ อ่าอ่า
จากน้ำมันซึ่งตอนนั้นน้ำมันราคาค่อนข้างที่จะ ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า
จนทำให้เรามองเห็นในอนาคตว่าถ้าเรายังอยู่ตรงเนี้ย เราไม่สามารถที่ เราจะต้นทุนของเราจะสูงขึ้นทำให้กำไรของเราจะลดลง
อ๋อแสดงว่าน้ำมันต้นทุนสูงกว่าไฟฟ้า
ใช่ครับ
สูงกว่าฮะเกือบ3
สูงกว่าเหรอ
เท่า
สามคือ3เท่าเลยเหรอ
3 เท่ากว่า
น้ำมันช่วงพีคๆสุดที่เราเคยเจอในช่วงฤดูที่เราไม่ได้ทำ
อืม
ช่วงฝนเนี่ยก็
อืม
2ตัวรวมกันก็เดือนค่าน้ำมันอย่างเดียวก็เดือนละประมาณ 80,000
ฮะ
ใช่ครับกับเนื้อที่ที่เรามี
เดือนเดียวเนี่ยนะ
แปลงนี้ฮะ
1 เดือน
แปลงเดียว
ครับ
ฮะ
80,000
80,000
แล้วใช้ไฟเดือนเท่าไหร่
80,000 ใช้ไฟก็ตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ใช้
<laughs>
เต็มกำลังเหมือนกัน
ใส่เต็มกำลังหมดแล้ว
3 ถึง 4เท่าตัวหายไป
ใช่ครับ
เนาะ
มัน
ลดลง
ถามเลย นะใช้น้ำมันกับไฟปริมาณผลผลิตต่างกันยังไง
ไม่เกี่ยวกับผลผลิตครับเกี่ยวกับต้นทุนอย่างเดียวล้วนๆเลยครับ
หึ หมายความว่าไง
ถ้าผลผลิต
ผลผลิตก็เท่าเดิมแต่ว่า
เท่าเดิมและมันก็มากขึ้นตามอายุต้นไม้ที่มากขึ้นแต่ในเรื่องของถ้าในมองในเรื่องของต้นทุนก็จะลดน้อยลง
เออเออเออ อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อมันเกี่ยวกับต้นทุนไม่เกี่ยวกับปริมาณผลผลิตที่มันเพิ่ม
ครับ ใช่
เพราะ
ขึ้น
ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ว่าการให้น้ำจำนวนเวลาให้น้ำเราก็ให้เหมือนกัน
เหมือนกัน อ๋อ
แต่คือในอนาคตเราก็จะมองว่าเราจะทำเป็นพลังงานสะอาด เราก็จะเริ่มเป็นโซลาร์เซลล์เข้ามา
เป็นแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ อืม
เพราะเริ่มแรกที่เรายังตั้งตอนที่ผมใช้น้ำมันเนี่ย
อืม
ผมก็ศึกษาเรื่องโซลาร์เซลล์อยู่แต่ตอนนั้น เทคโนโลยีในบ้านเราหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ดีเหมือนตอนนี้
อืม
ตอนนั้นเราก็เลยยังไม่กล้าที่จะลอง กับตอนนั้นเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาแต่ตอนนี้เราก็มองอยู่เราก็มองหาบริษัทต่างๆที่เข้ามาเนี่ยครับก็ลองมาดูว่าเราทำยังไง
อืม อืม อืม
เราจะให้น้ำที่เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าไฟ
อืมคุณอำนาจครับอันนี้ก็คือเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะเป็นทายาทของคุณอำนาจเองเนาะน้องฟุกเนี่ยก็ดูแลเรื่องเทคโนโลยี
ครับ ครับ
ในการเอามา ใช้กับสวนของคุณอำนาจเนาะส่วนคุณอำนาจไปทำเรื่องไหนเรื่องหาแหล่งน้ำ
ก็ส่วนหนึ่งที่เราไปประสานงานกับทางกรมชลประทานนะครับเกี่ยวกับส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะเราเนี่ย
ครับ อืม
ในเรื่องของบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่บริหารจัดการน้ำที่ดีเนี่ยนะฮะ
อืม อืม ครับ
มันก็จะมีการทะเลาะหรือขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจัดเวรกันเป็นช่วงๆแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องมีแหล่งกักตุนน้ำของเราเองด้วย
อืม ครับ
คือสระน้ำ
ครับ
นะครับที่จะทำ ก็เหมือนที่ได้เล่าไว้ว่าเราทำอย่างไรที่จะเอาน้ำเนี่ยที่มีเกินปริมาณเนี่ยกลับลงไปใต้ดินเพื่อที่จะเอาใช้ก็คือธนาคารน้ำตอนนี้นะครับ
อืม ครับผมอันนี้คืออนาคตข้างหน้าที่เราจะทำต่อไปเนาะ
ครับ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 
โอเคก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอำนาจแล้วก็น้องฟุกน้องธีรพัฒน์
จันทรส
จันทรส
ปรีดิภาอิงครัตน์ครับ
ปรีดีพาอินทรัตน์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครั
ครับครับคร บสวัสัดีครับยินดีครับยินดีครับครับครับ
บสวัสดีครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ